สหาย
พิชิตครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับสหายพิชิตครับขอเรียนเชิญครับ
พิชิตครับ เชิญครับ
ขอสวัสดีพี่น้อง ที่อยู่สนามหลวง และพี่น้อง ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ ที่ผมจะพูด บอกกล่าวกับพี่น้องในวันนี้มีอยู่สองประการนะครับ ประการที่หนึ่ง ก็คือ เรื่อง เรา ขอใช้พื้นที่สนามหลวง เพื่อปฏิบัติภารกิจสำคัญให้แก่บ้านเมือง มาถึงวันนี้ เราปฏิบัติภารกิจอันนี้ สำเร็จลุล่วงแล้วครับ นั่นก็คือ ผู้การแต้ม หรือนักปราบหูดำนะครับ ที่ชาว ผู้ชุมนุมทั้งหลาย รู้จักกิตติศัพท์ท่านดีนะครับ และ ขณะนี้ฐานะของท่านเป็นที่ปรึกษากทม นะครับ และในวันที่เราเข้ามาปฏิบัติการขอใช้พื้นที่สนามหลวง ท่านก็ไม่อยู่นะครับ ท่านไปต่างประเทศ ไปญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าท่านก็ได้กลับมาแล้วเมื่อคืนนี้ และท่านก็ได้สั่งลูกน้องว่า ท่านประสงค์ จะเข้ามาพบ แกนนำของพวกเราตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ แต่ว่า ทางสารวัตรของท้องที่ก็รายงานว่า ในวัน พรุ่งนี้คือวันนี้แหละวันที่ วันที่สิบหกนี้ เราจะมีการทำบุญในภาคเช้า จึงไม่สะดวกที่จะให้ท่านมาพบ เพราะนั้นขอเอาโอกาสเป็นเวลาตอนสายๆนะครับ ท่านสารวัตรก็ได้มาแจ้งผมตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ แต่ว่าบังเอิญ เนื่องจากผมมีภารกิจสำคัญ ที่ออกไปข้างนอก จึงไม่ได้มีโอกาสพบท่าน และตอนสาย ท่านก็เข้ามาจริงๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้พบ กับผู้ที่ท่านต้องการจะมาบอกกล่าว แต่ว่าท่านก็ได้ฝากความไว้ กับ ท่านหม่อมหลวง วิภา หม่อมหลวง วันวิภาจรูญโรจน์นะครับ บอกว่า ให้ช่วยบอกสหายพิชิตด้วยว่า พื้นที่สนามหลวงท่านมาดูแล้วที่พวกเราตั้งและปฏิบัติการอยู่ ท่านขอเจรจาว่าขอให้เราขยับรั้ว ที่เป็นแนว แผงเหลืองๆเนี่ยที่อยู่ครึ่งกลางสนามนั้นเข้ามาอีก สิบเมตรนะครับ จะเรียกว่าท่านขอคืนพื้นที่สิบเมตรก็ได้นะครับเพราะว่าในส่วนที่เตรียมจัดงานวันวิสาขบูชาและงานวันพุทธศาสนาแห่งชาตินั้นพื้นที่ไม่พอ เพราะนั้นเมื่อท่านขอมาอย่างนี้ผมก็ตัดสินใจ สั่งให้พี่น้องของเราที่เป็นกาด นำโดยลุงผายแห่งสารคามนะครับก็ไปขยับแนวรั้วนั้นเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้น ก็ขอบอกให้พี่น้องให้ทราบว่า ทางกทม และ นั้นได้ อนุมัติให้เราใช้พื้นที่ อย่างเต็มภาคภูมิแล้วครับ เพราะฉะนั้น ต่อไปนี้ เราไม่ต้องกังวลใดๆว่า จะมีหน่วยเทศกิจมาสลายมารื้อเวทีของเรานะครับ ขอให้พี่น้อง อยู่ด้วยความมั่นใจ และก็มุ่งหน้าปฏิบัติภารกิจ ที่ได้รับมอบหมายที่สำคัญเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนั้นอย่างเต็มที่นะครับ และในขณะเดียวกัน ก็มีข่าว ที่ลงช่องสาม และพี่น้อง ของพวกเราที่อยู่ต่างจังหวัด ก็ได้โทรศัพท์มาหาพี่น้องอยู่ที่ณสนามหลวงแห่งนี้บอกว่า ได้ข่าวว่าตำรวจจะเข้ามาสลาย และจับพวกเราที่อยู่สนามหลวง นะถ้าจับแล้วฟ้องศาล จะมีสิทธิ์ติดคุกคนละสิบปีอะไรอย่างนั้นนะครับเรื่องนี้ขอบอกว่าไม่จริงครับ อาจจะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนของสื่อสื่อมวลชน บางช่องบางแขนงนะครับเพราะนั้นผมก็ขอให้เรียกร้องให้ สื่อมวลชน และช่องต่างๆที่รายงานข่าวผิดพลาดนั้นจงแก้ข่าวโดยด่วนครับ ไม่เช่นนั้นแล้ว ท่านจะถูกประณามว่า หนังสือพิมพ์ของท่านหรือสถานีโทรทัศน์ของท่าน นั้น ไม่เป็นธรรมนะครับ โกหกนะครับ เพราะนั้นก็ขอให้พี่น้องที่อยู่ณท้องสนามหลวงนี้จงรีบโทรกลับไปบ้านณบัดนี้ว่า เรื่องข่าวเรื่องนั้นไม่จริง เราได้รับการอนุมัติจากผู้ผู้ว่ากทมให้เราอยู่ที่นี่อย่าง เต็มที่อย่างสมศักดิ์ศรีแล้วครับ พร้อมกันนั้น ผมก็ขอโอกาสนี้ ขอเชิญชวนพี่น้อง ทุกท่านขอตบมือให้กรุงเทพมหานครและผู้การแต้มด้วยครับ เพราะนั้น ในการ ปฏิบัติครั้งนี้ก็ถือว่าทั้งกรุงเทพมหานครและ ผู้ว่าผู้การแต้มก็มีส่วนอย่างสำคัญในการร่วมภารกิจ กู้บ้านกู้เมืองของเราในครั้งนี้ด้วยนะครับ แต่ขณะเดียวกัน ก็ขอเรียกร้องว่า พี่น้องของเราที่พักค้างอยู่ตรงนี้เมื่อเราได้รับอนุมัติให้อยู่ และก็ได้ขีดเส้น แนวรั้วที่ชัดเจนแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้อง ได้คืบอย่าเอาศอกได้ศอกอย่าเอาวานะครับเราต้องรักษากติกาที่ตกลงนี้ให้จงได้นะครับ และก็ขอให้เป็นแบบอย่างแก่ทุกส่วนด้วย เพื่อว่าทุกฝ่ายจะได้มีความสบายใจร่วมกัน พื้นที่ ที่กทม อนุญาตให้เรา ใช้เป็นสถานที่ ในการปฏิบัติภารกิจสำคัญนี้ก็คงจะเพียงพอในการที่เราจะต้อนรับพี่น้องในวันที่เราเป่านกหวีดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ ไม่ว่าฝ่าย พลังธรรมาธิปไตยหรือฝ่ายสภาเกษตรหรือกลุ่มมวลชนใดๆ ที่เข้ามาใช้พื้นที่สนามหลวงนี้จงรักษากติกานี้อย่างเคร่งครัดครับ เราไม่ล่วงล้ำแนวรั้ว ที่เรากั้นไว้นั้นแม้แต่ นิ้วเดียวนะครับ แม้กระทั่งเราไปตากเสื้อผ้าตามราวต่างๆแล้วก็ไปนอนเล่นนอน อะไรต่างๆในในเขตนั้นเราจะไม่ทำเด็ดขาดครับ เพราะนั้น <laughs> ขอให้เรารักษากติกานะครับ สำหรับประเด็นหนึ่ง ทางนครบาลเขาก็บอกว่า ตำรวจนครบาลไม่สามารถที่จะมากดดันหรือว่าสลายพวกเราอยู่ณท้องสนามหลวงได้ เพราะว่าสนามหลวงเป็นพื้นที่ดูแลรักษาของกรุงเทพมหานคร ของกทม ถ้าจะสลายก็คงต้องใช้เทศกิจนะครับ มาสลายแต่ว่าณวันนี้ ผู้ที่ดูแลรับผิดชอบสนามหลวงท่านอนุมัติให้พวกเราใช้ได้อย่างเป็นทางการแล้วครับ สำหรับนครบาลเขาบอกว่าตราบใดที่พี่น้องณท้องสนามหลวงนี้ ไม่ไป กีดขวางทางจราจร ในในท้องถนน นครบาลไม่มีสิทธิ์เลยครับ เพราะนั้นและไม่มีสิทธิ์แม้จะมาว่ากล่าวมาผลักดันมาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพราะนั้น ขอให้พี่น้องจงยึดมั่นในกติกาอันนี้อย่างเคร่งครัดนะครับ การเข้าออก นอกสนามหลวงเราต้องขออนุญาตจากหน่วยการหน่วยรักษาความปลอดภัยของเราและก็อย่าได้ทำสิ่งใดที่เป็นเกะกะ การเกะกะกีดขวางทางจราจรสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนที่สัญจรไปมาเป็นอันขาดครับ ประเด็นนี้พี่น้องทุกคนรับได้ไหมครับ ครับฉะนั้นเมื่อรับได้ก็ขอให้ร่วมกันปฏิบัตินะครับ เพื่อความสำเร็จในงานของเรา นะครับ ประเด็นที่สองผมก็เพิ่งได้รับใบปลิวนี้แหละครับ แต่ใบปลิวนี้มีนัยยะสำคัญมากนะครับ ต่อการปฏิบัติภารกิจ เดินทางไกลกอบกู้ราชอาณาจักรไทย ในรูปนี้หน้าที่หนึ่ง ก็มีภาพของทักษิณชินวัตรกับจักรภพเพ็ญแขใช่ไหมครับ สองคนนี้เป็นอะไรครับ ท่านรู้จักไหมครับ เพราะนั้น ทรราชหรือคนขายชาตินี้เขาเขียนว่า การเมืองเปลี่ยนผ่านสัญญาณเปลี่ยนระบอบ นะครับนี่แสดงว่าเขาส่งสัญญาณ อะไรบางอย่าง มาสู่พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศแล้ว เขาจะปฏิบัติการอะไรเราไม่ทราบ นะครับ เราจะมาเสวนามาพูดคุยและก็เตรียมรับ กับแผนการร้ายของเขานี้ให้จงได้ เราอยากจะถามกลับคืนว่าที่ว่า การเมืองเปลี่ยนผ่านสัญญาณเปลี่ยนระบอบนี้หมายถึงระบอบอะไรครับ น่าจะเป็นเปลี่ยนระบอบทักษิณใช่ไหมครับ ครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนได้หรือไม่ได้ ก็อยู่ที่ หน้าที่สองนี่แหละครับ ครับณเวลานี้ มีแต่พลังประชาชนเท่านั้นที่จะรักษาแผ่นดินไทย พบกันที่ท้องสนามหลวงวันที่แปดพฤษภาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด น.เป็นต้นไปครับ เออสิบแปด ครับ เพราะนั้น จะเปลี่ยนเป็นระบอบทักษิณหรือระบอบอื่นใดก็อยู่ที่ตรงนี้แหละครับ เราจะยอมให้ทักษิณเปลี่ยนระบอบการเมืองของประเทศไทยเป็นระบอบทักษิณ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช ชินวัตรใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ เพราะนั้นก็ขอให้พี่น้อง อ่าส่งสัญญาณไปถึง พี่น้องที่กรุงเทพมหานครญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัด และกลุ่มพลังมวลประชาชนส่วนต่างๆแจ้งข่าวให้ทราบโดยทั่วหน้าว่า วันที่สิบแปดนี้ จะเป็นวันชี้ชะตา เนาะว่าจะเปลี่ยนไปสู่ระบอบไหนนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ก็เหมือนที่พิธีกร ช่วงก่อนเราบอกว่าเขาส่งสัญญาณมาแล้วว่าเขาเอาจริงเขาจะแตกหักกับพวกเรา ก็ดีนะครับ วันที่สิบแปดนี้เราจงมารวมกันเยอะๆนะครับ เพื่อจะมาร่วมกันตัดสินว่า เราจะยอมให้ ทักษิณเปลี่ยนระบอบไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมในฐานะ ผู้ประสานงานของกลุ่มพลังธรรมาธิปไตย ก็ขอเรียกร้อง พี่น้อง กลุ่มพลังธรรมาธิปไตย ที่เข้ามาในพื้นที่ ท้องสนามหลวงนี้แล้ว จงอย่าได้ลังเลกับข่าวข่าวที่เป็นไม่เป็นมงคลต่างๆหลายอย่าง นะซึ่งเขาจะมีการมาสลายการชุมนุมที่ท้องสนามหลวงบ้าง